สวัสดีค่ะ มิงกาลาบา <laughs> วันนี้นะคะทุกคนก็จะพาทุกคนมากินชาพม่าที่เชียงใหม่ค่ะ นี่ที่ร้านนี้เลยค่ะ Zinmè Teahouse ไปค่ะ ไปกินชาพม่าด้วยกันค่ะ เขาก็มีเป็นอาหาร Myanmar ด้วยนะ มี Myanmar สลัดตัวหนังสือเป็นพม่าด้วยนะ เป็น Myanmar milk tea อะไรอย่างเงี้ย
อืม
โอ้มีเป็นโปรโมชั่นเซตอันนี้น่าจะเป็นเออปาท่องโก๋สีแดงเหรอ
เซต โอ้น่ากิน
นอกจากชาแล้วนะคะทุกคนที่เนี่ยเขามีอาหารพม่าแท้ๆด้วย แล้วคนขายเขาก็เป็นคนพม่าด้วยนะ ดูจากเมนูเนี่ยค่ะ ชี้บอกเขาได้เลย เพราะว่าเขาจะพูดไทยไม่ได้นะคะ แต่เขาจะพูดพม่ากับพูดอังกฤษได้ ตอนนี้นึกว่าหลุดเข้ามาที่ประเทศพม่าแล้วเนี่ยน่ารักมากแล้วก็เขาจะใส่เป็นชุดนะคะเป็นผู้ชายเขาก็จะใส่เขาเรียกสโลงเนาะอาหารที่เปิ้ลสั่งมาแล้วนะคะ
น่ารักมากเลยอะ
ทุกคนนี่ค่ะ เป็นเมนูโมฮิงกานะคะ กับเมนูจัปปาตีแกงกะหรี่เนื้อ Zinmè อะค่ะทุกคนเปิ้ลเพิ่งรู้มาว่าชื่อร้านของเขาอะเป็นชื่อเรียกที่คนพม่านะคะเขาเรียกเชียงใหม่อะค่ะ ว่า Zinmè เขาก็เลยเอามาทำเป็นชื่อร้านด้วยค่ะ นี่คือโมฮิงกาครั้งแรกนะคะนี่มันก็เป็นเหมือนแบบเป็นน้ำแกงๆแล้วก็มีไข่เส้นขนมจีน และอันนี้เหมือนที่เราเคยเจอที่กาดยูนนานเนาะ
อืม
เนี่ยที่เป็นกรอบๆอย่างเงี้ยค่ะเอ่อถั่ว
อืมถั่ว เนาะ
เอ่อแล้วก็น่าจะเอามาใส่รวมกันในนี้ เหมือนเรากินขนมจีนน้ำเงี้ยวอะเนาะ นี่นะคะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็เอาอันนี้ใส่ ใส่ลงไป
เหมือนจะกินเป็นเลยนะ
มันจะกินเป็นแต่ว่านี่ครั้งแรกเลย เคยดูซีรีส์อะที่เขาทำโมฮิงกา อยากลองมากเลย กินโมฮิงกาครั้งแรกค่ะ หอมอยู่นะ น้ำลายไหลอยู่นะ อืม อร่อย ทำไมรสชาติน้ำแกงคุ้นเคยจังเลยอะเอาขออีกคำ อร่อยมากเลย
เนาะ มันเหมือนอาหารเหนือไหม
อืม เหมือนกับข้าวเมืองแต่มีความแบบเหมือนถั่วเน่า
อืม
แต่ไม่ไม่ใช่กลิ่นถั่วเน่าวิอธิบายไม่ถูก พูดยากแต่อร่อยมาก
โอ้สามคำรวดเลยเหรอ
อืม อร่อยเลย เดี๋ยวเอาเส้นใส่เยอะๆเลย อืม
แล้วเขามีมะนาวให้ด้วยเหรอกับผักชีให้ด้วย
ใช่ๆก็ให้ใส่ลงไปอย่างนี้เลย ตื่นเต้นมากเลยเพราะว่าไม่เคยกินอาหารพม่า นี่เป็นการกินครั้งแรก แต่อยากจะบอกว่าโมฮิงกาอร่อย นี่บีบมะนาวด้วย อธิบายรสชาติไม่ถูกอะค่ะ อยากให้ทุกคนมาลองเอง อืม อืม ถั่วกะละแปด้วยเนาะ
อืมเนาะ
อ๋อ ชิกพีหรือว่าถั่วลูกไก่อะ
ถั่วกะละแปทอด ใช่ อืม
อืม อืมอร่อยไหมคะอร่อยมาก
อืม
นี่ทุกคนจัปาตีเนื้อนะคะ นี่เนื้อเป็นชิ้นๆเลยจัปาตีเนี่ยเปิ้ลก็เพิ่งรู้นะว่าเป็นอาหารพม่า จริงๆแล้วเปิ้ลไปดูสตรีทฟู้ดของอินเดีย เขาจะกินจัปาตีกันเยอะมากเลย
มันจะเหมือนนานเนาะมันจะมีนาน
เนี่ยค่ะ เออมีความคล้ายๆนานมากเลย
แล้วก็มีจาปาตี
แล้วก็นี่เป็นแกงกะหรี่เนื้อนะคะ
อืม
เนื้ออย่างนี้เลย อันเนี้ยเปิ้ลเห็นเขากินมาแบบนี้เปิ้ลเลยจะกินตาม อืม มันคล้ายๆนาน แต่ว่าจะนุ่มกว่า นานเขาจะกรอบๆใช่ไหมตรงขอบๆอ่ะแต่อันเนี้ยจะนุ่ม
อืม อืม
อืม แกงกะหรี่เนื้อนี่รสชาติเหมือนแกงฮังเลเลย อืม ฮินเลไง
ฮังเลก็คือฮินเล
อืม รสชาติเหมือนแกงฮังเลเลยค่ะทุกคน
อืม
โอ้ อาหารพม่ากินง่าย อร่อยมาก นี่แบบว่าใครมาเชียงใหม่อยากลองอาหารพม่านี่มาเปิดใจลองร้านนี้ได้เลยนะ ดีมากทุกคนแกงฮังเลไหมกินง่ายๆ
อืม อืม
เป็นเหมือนแกงฮังเลเนื้ออย่างเงี้ยเนาะ
อืม
อาหาร Myanmar อร่อยมากนะคะทุกคน อร่อยในภาษา Myanmar นะ ซากองเดค่ะ <laughs> กินเลอะเทอะไปหมดแล้วเนี่ย
คือเจ้าของร้านก็น่ารักเนาะ
ตอนนี้ตกผลึกจริงๆกินเหมือนห่อนึ่งไก่ค่ะทุกคน
อืมใช่ไหม
ถ้าคนเป็นคนเหนือแบบเปิ้ลนะคะ ก็เคยกินห่อนึ่งไก่ที่ใส่ข้าวคั่ว แล้วก็มีใบยอข้างใต้อะกลิ่นนี้เลยทุกคน เปิ้ลตกผลึกแล้วคิดตั้งนานว่าเหมือนอะไร Myanmar ชา จะชักๆเนาะเหมือนชาชักให้เกิดฟองว้าว
โอ้โห อ๋อเหมือนการผสมด้วยไง
ใช่ เพราะว่าถ้ายิ่งผ่านอากาศอะค่ะกลิ่นชาเขาจะหอม
อ๋อ เหมือนทางใต้เลย
ใช่ไหมล่ะ ใช่นะ
ใช่ไหม
เหมือนเหมือนการทำชาทางใต้
ใช่ ว้าวว้าว
ว้าว อันนี้ของใครคะ จากคาวแล้วก็มาหวานต่อนะคะ เปิ้ลก็สั่งเป็นเนี่ยปาท่องโก๋กับนอมาลัยมันมันมีความเหมือนชีสของรัสมาลัยมาก คือขนมหวานอินเดียเนาะ เหมือนมากเลยนอมาลัยเนี่ย
อืม
เหมือนรัสมาลัย แล้วก็สั่งชาพม่ามาสองแก้วนะคะ แก้วแรกนี้ที่พี่ฮัทสั่งมาจาเส่งนะคะ
จะเข้มหน่อยแล้วก็ไม่หวานมาก
โอ้รสชาติ strong แล้วก็หวานน้อย เขาจะให้ดูได้เลยว่าเนี่ยคุณจะเอาชาแบบ strong ขนาดไหน ระดับความหวานแบบประมาณไหนอะไรเงี้ยค่ะ
เออ
เราสามารถเลือกได้
อืม
แล้วก็จะออกมาตามชื่อนี้เลย
ก็สั่งไม่ยากเนาะ
นี่คือจาเส่งนะคะทุกคน นี่มาดูฟองฟองเต็มเลย
เขาชักชาจนมีฟองเลยเนาะ
ชาพม่าครั้งแรก แก้วแรก อืม รสชาติคล้ายๆกับชาซีลอน ฝาดปลายปากปลายลิ้น แต่ว่าไม่ขม แล้วก็หวานน้อย อืม อร่อย อันนี้ชาที่เปิ้ลสั่งมานะคะพรมมานจะมีความเข้มประมาณห้าสิบหวานห้าสิบก็คือแบบว่าครึ่งครึ่งอืมนี่หวานกว่าของพี่ฮัทนิดนึงแต่ชาพม่าเขามีเบสมีความเป็นซีลอนอะอันนี้ก็กลิ่นเป็นซีลอนอีกแล้วนะ
อืม เป็นไปได้เพราะว่าซีลอนคือศรีลังกาไง
อ๋อเหรอคะ
ก็อยู่ใกล้ๆกันอืม
ใช่อันนี้ก็มีความเป็นกลิ่นแบบชาซีลอนแต่ว่าจะไม่เข้มเท่ากับของพี่ฮาร์ดแล้วก็นวลกว่าหอมกว่านี่ปลาท่องโกนะคะอีจวาอีจวาก๋วยโอ้ยพูดยาก
อีชาป่วย
<laughs> กินกับนอมาลัยเนี่ยค่ะนี่เขาเรียกว่านอมาลัยนะเดี๋ยวเฟิร์นก็จะลองเลยมันมีความรู้สึกมันเหมือนชีสของราสมาลัยมากเลยอ่ะ
เนาะ
อืมมันเหมือนมากเดี๋ยวลองชิมอืมมันไม่หวานมันหอมมันมันนมมันเหมือนราสมาลัยมากนี่เป็นน้ำนมนี่คือก้อนชีสใช่เลยมันคือรัชมาลัยแต่ว่ารัชมาลัยจะหวานใช่ไหมอันนี้เขาไม่หวานอืมดิบด้วยกันแล้วเข้ามาก
อืม อื ม อืม อืม
อร่อยมาก
ถูกใจซะอย่างนั้นเลยวันนี้โอ้โห
อาหารพม่าอร่อย อืมอร่อยสดชื่นอืม
เนี่ยคนอื่นคนดูเขาก็บอกว่ากินเยอะกินเยอะ เราก็กินเยอะจริงๆนี่
มันอร่อยจริงๆมันก็กินเยอะจริงๆเราก็ต้องยอมรับตัวเราเองเปิดประสบการณ์อาหาร Myanmar มากอร่อยชอบมาก
อ่า
ใช่ไหม
อืมไม่หวาน
เข้ากันไม่หวานเขาบอกแล้วไม่หวานแต่แค่มันแล้วตรงก้อนขาวๆคือชีส
อืม อืมเข้ากันมาก
อืม Zinmè Teahous ที่เปิ้ลกินไปทั้งหมด สามร้อยสี่สิบห้า
โอ
บาทเท่านั้นถูกมากเลย
้
เจ้าของร้านเนี้ยเขาก็เป็นเจ้าของนุสลาด้วยนะคะ นุสลาที่ขายผ้าค่ะ ติดกันแล้วเขาก็มีเพื่อนเป็นคน Myanmar เพื่อนเขาอะค่ะเขาก็เปิดร้านน้ำชาเนาะที่ Myanmar แล้วก็มาเปิดที่นี่ ทุกคนอาหาร Myanmar เปิดโลกเปิ้ลมากเลย คืออร่อยมาก ถ้าตามมากินนะคะ ร้านเนี้ยเขาอยู่บนถนนวัดเกตเส้นเดียวกับริเวอร์ไซด์เลียบน้ำปิงเลย หรือใครจะปักหมุดมาโรงแรมศาลาก็ได้ อยู่ใกล้ๆกับข้าวเกรียบปากหม้อลุงขจรเลยค่ะ วัฒนธรรมมีความใกล้เคียงกับรสชาติอาหารของล้านนามาเชียงใหม่มาเปิดโลกอาหารพม่ากันนะคะ โอเค วันนี้อิ่มท้องแล้ว เดี๋ยวเปิ้ลกลับบ้านก่อน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ อยากจะสวัสดีเป็นภาษาพม่าอีกทีนึง มิงกาลาบาค่ะ